ค่ำคืนนี้เมื่อความมืดปกคลุม ฟ้ากว้าง และลมเย็นพัดผ่านหัวใจของเรา เป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดในการหยุดพักจากความวุ่นวายของชีวิตประจำวัน หยุดจากเรื่องงาน เรื่องเรียน หรือความวุ่นวายในครอบครัว ชั่วขณะหนึ่ง เราเพียงแค่หายใจลึกๆ เงยหน้ามองฟ้า และตั้งใจอธิษฐานเพื่อครอบครัวของเรา การอธิษฐานไม่ใช่เพียงการพูดคำหวังดีออกมา แต่เป็นการสร้างพลังใจที่แท้จริง การอธิษฐานคือการมอบความปรารถนาดี ความรัก ความห่วงใย และความกตัญญูให้กับทุกคนในครอบครัว เมื่อเราทำด้วยใจบริสุทธิ์ พลังนั้นจะสะท้อนกลับมาสู่ตัวเรา ทำให้ครอบครัวอบอุ่น ร่มเย็น และนำโชคดีเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ เรามักคิดว่าการอธิษฐานคือการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่แท้จริงแล้ว การอธิษฐานคือการสร้างจิตใจที่สงบ มุ่งหวังสิ่งดี และเปิดใจรับสิ่งดีที่เข้ามาในชีวิตประจำวัน เมื่อเราตั้งใจอธิษฐานพร้อมกับความกตัญญู เราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่กลายเป็นสิ่งใหญ่ ความเข้าใจ ความรัก และความสงบ จะค่อยๆ เติบโตภายในครอบครัว ค่ำคืนนี้ ลองปิดตา สูดลมหายใจลึกๆ และนึกถึงหน้าครอบครัวของเรา พ่อแม่ พี่น้อง หรือแม้กระทั่งตัวเราเอง คิดถึงรอยยิ้ม ความอบอุ่น และความรักที่ไม่มีเงื่อนไข จงอธิษฐานด้วยใจบริสุทธิ์ ขอให้ครอบครัวของเราเต็มไปด้วยความร่มเย็น สุขภาพแข็งแรง และโชคดีในทุกๆวัน เมื่อเราฝึกใจให้สงบ เราจะเชื่อมต่อกับพลังภายในตัวเองและจักรวาลได้ชัดเจนขึ้น การอธิษฐานไม่ใช่เพียงคำพูด แต่คือพลังแห่งความตั้งใจดีที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตและครอบครัวได้อย่างยั่งยืน ค่ำคืนนี้ไม่เพียงแค่ขอให้โชคดี แต่ขอให้ครอบครัวของเราเป็นแหล่งพลังบวกที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น ทุกครั้งที่เรากลับบ้าน หรืออยู่ร่วมกัน แม้เพียงช่วงเวลาสั้นๆ ความสงบและร่มเย็นจะอยู่รอบตัวเรา และความโชคดีจะค่อยๆเกิดขึ้นเอง การอธิษฐานเช่นนี้เป็นเหมือนการจุดเทียนในหัวใจ แม้เพียงแสงเล็กๆ ก็สามารถส่องสว่างมืดมิดทั้งหมด เมื่อเราฝึกใจให้มุ่งมั่น สงบ และเต็มไปด้วยความกตัญญู ความรัก และความปรารถนาดี พลังนั้นจะสะท้อนสู่ทุกคนในครอบครัว ครอบครัวจะค่อยๆ เต็มไปด้วยความสุข ความเข้าใจ และโชคดีที่แท้จริง ข้อ 1 เริ่มจากความตั้งใจที่บริสุทธิ์ ความตั้งใจเป็นหัวใจสำคัญของทุกการอธิษฐาน หากเราตั้งใจด้วยใจบริสุทธิ์ การอธิษฐานของเราจะมีพลังมากกว่าการพูดเพียงคำพูด การตั้งใจที่ดีเป็นเหมือนการวางรากฐานของบ้านที่มั่นคง ถ้ารากแข็งแรง บ้านก็ย่อมทนต่อพายุฝนและลมแรงได้ ลองนึกถึงตัวอย่างง่ายๆของเด็กๆ ที่อธิษฐานก่อนนอน เด็กคนนั้นไม่ได้พูดอะไรซับซ้อน เพียงแค่คิดถึงพ่อแม่หรือเพื่อนๆด้วยความรัก ความปรารถนาดี ความตั้งใจนั้นสะท้อนออกมาเป็นพลังบวกที่คงอยู่รอบตัว แม้สิ่งที่เด็กคนนั้นขออาจไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่ความรักและความตั้งใจดีนั้น ได้เปลี่ยนแปลงบรรยากาศและความรู้สึกของครอบครัว เทคนิคง่ายๆ เพื่อสร้างความตั้งใจบริสุทธิ์ คือการสังเกตใจตัวเอง ก่อนอธิษฐานลองถามตัวเองว่า ฉันต้องการอธิษฐานนี้เพื่อครอบครัวด้วยความรักจริง ๆ หรือเพียงเพราะต้องการได้บางสิ่ง การอธิษฐานที่มาจากความรักและความปรารถนาดีจริง ๆ จะสร้างพลังที่เกินกว่าคำพูดใด ๆ นอกจากนี้ การมีความตั้งใจที่บริสุทธิ์ยังช่วยให้เราฝึกสมาธิและความจดจ่อ เมื่อเรานั่งอธิษฐานและโฟกัสกับความรักที่ส่งไปยังครอบครัว พลังบวกจะสะท้อนกลับมาอย่างชัดเจน ครอบครัวจะรับรู้ถึงความอบอุ่น ความใส่ใจ และความรักที่แท้จริง ข้อ 2 อธิษฐานด้วยความรู้สึกไม่ใช่คำพูดเพียงอย่างเดียว หลายครั้งที่เราคิดว่าการอธิษฐานเพียงแค่พูดคำหวังดีออกมาก็เพียงพอ แต่แท้จริงแล้ว ความรู้สึกและอารมณ์ที่อยู่ในใจขณะอธิษฐานสำคัญยิ่งกว่าคำพูดใด ๆ ทั้งสิ้น ลองจินตนาการว่าเรากำลังอธิษฐานให้พ่อแม่มีสุขภาพดี หากเราพูดด้วยคำพูดเพียงอย่างเดียว แต่ไม่มีความรัก ความปรารถนาดี หรือความกตัญญู พลังคำอธิษฐานนั้นอาจอ่อนแรง แต่หากเราอธิษฐานด้วยความรู้สึกลึกซึ้ง จินตนาการภาพพ่อแม่ยิ้ม มีความสุขแข็งแรง พลังบวกนั้นจะส่งตรงไปยังใจของพ่อแม่และครอบครัว นักจิตวิทยาแนะนำว่าอารมณ์มีพลังมากกว่าคำพูดถึง 10-20 เท่า การฝึกใจให้อธิษฐานด้วยความรัก ความกตัญญู และความปรารถนาดี จะทำให้คำอธิษฐานของเรามีผลชัดเจน และส่งต่อพลังบวกให้กับครอบครัว ตัวอย่างง่ายๆ คือ การใช้การหายใจลึกๆ และการจินตนาการขณะอธิษฐาน สูดลมเข้าพร้อมกับคิดถึงความรักและความปรารถนาดีที่ส่งไปอย่างครอบครัว และหายใจออก พร้อมกับจินตนาการว่าพลังบวกนั้นกระจายไปสู่ทุกคน เทคนิคนี้ช่วยให้เราอธิษฐานด้วยใจ ไม่ใช่เพียงคำพูด เมื่อเราอธิษฐานด้วยความรู้สึกเต็มที่ จิตใจเราจะสงบ และครอบครัวก็จะรับพลังบวกนั้นอย่างแท้จริง ความรัก ความเข้าใจและความอบอุ่นจะค่อยๆเกิดขึ้น และโชคดีจะตามมาอย่างเป็นธรรมชาติ ข้อ 3 ใช้เวลาในความเงียบสงบ ความเงียบสงบเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการอธิษฐาน เพราะมันช่วยให้จิตใจของเราปราศจากสิ่งรบกวน การอธิษฐานในสภาพจิตใจที่วุ่นวาย เหมือนการพยายามยิงธนู โดยไม่มีเป้าหมาย พลังของคำอธิษฐานจะกระจัดกระจาย ไม่สามารถไปถึงเป้าหมายได้ ลองจินตนาการช่วงค่ำคืนที่คุณนั่งอยู่ในห้องเงียบๆ มีเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง เสียงใบไม้พัด หรือเสียงน้ำไหลเบาๆ นี่คือเวลาที่ดีที่สุดในการเชื่อมต่อกับตัวเองและครอบครัว การใช้เวลาเพียง 5-10 นาทีในความเงียบสงบ สามารถเพิ่มพลังของจิตใจ ให้คำอธิษฐานมีประสิทธิภาพมากขึ้น เทคนิคง่ายๆ คือ การนั่งสมาธิสั้นๆ ก่อนอธิษฐาน ลองปิดตา สูดลมหายใจเข้าลึกๆ นับ 1-5 ค้างไว้ และหายใจออกนับ 1-5 ทำซ้ำ 3-5 รอบ จิตใจจะสงบลง ความคิดฟุ้งซ่านจะลดลง และเราจะสามารถอธิษฐานด้วยความตั้งใจเต็มที่ ตัวอย่างในชีวิตจริง เช่น คนที่อธิษฐานก่อนนอนอย่างสม่ำเสมอ โดยเริ่มจากเพียง 5 นาทีของความเงียบสงบ พบว่าจิตใจสงบลง นอนหลับสบายขึ้น และเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในครอบครัว เช่น การสื่อสารที่ดีขึ้น ความเข้าใจกันมากขึ้น ข้อ 4 นึกถึงครอบครัวแบบองค์รวม หลายคนอธิษฐานเพียงให้คนใดคนหนึ่งในครอบครัวมีความสุข หรือแก้ปัญหาเฉพาะเรื่อง แต่ความจริงแล้ว การอธิษฐานที่มีพลังที่สุดคือ การนึกถึงครอบครัวทั้งหมดแบบองค์รวม ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ พี่น้อง หรือแม้กระทั่งตัวเราเอง การคิดแบบองค์รวมทำให้จิตใจไม่แยกเป็นส่วนๆ และช่วยสร้างความสมดุลในครอบครัว ลองจินตนาการว่าครอบครัวของเราคือต้นไม้ใหญ่ เราไม่ได้ดูแลเพียงกิ่งหรือใบใดใบหนึ่ง แต่ดูแลราก ลำต้น กิ่ง ก้าน ใบ และผลไม้ทุกส่วน เมื่อทุกส่วนแข็งแรง ต้นไม้ทั้งต้นก็จะแข็งแรงและอุดมสมบูรณ์ ตัวอย่างง่ายๆ เช่น หากเรานึกถึงความสุขของพ่อแม่ เราอาจลืมความรู้สึกของพี่น้อง หรือแม้กระทั่งตัวเราเอง การอธิษฐานแบบองค์รวมช่วยให้ทุกคนได้รับพลังบวก และช่วยให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวราบรื่นขึ้น เทคนิคเพื่อฝึกนึกถึงครอบครัวแบบองค์รวมคือ การจินตนาการวงกลมแห่งความรัก ลองนึกภาพครอบครัวทุกคนอยู่ในวงกลมแห่งแสงสว่างที่อบอุ่น แสงนั้นขยายออกไป ส่งความรัก ความอบอุ่น และความปรารถนาดีไปอย่างทุกคนในครอบครัว เมื่อเราทำเช่นนี้ ความรู้สึกของความร่มเย็นและโชคดีจะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ข้อ 5 อธิษฐานด้วยความกตัญญู ความกตัญญูเป็นหนึ่งในพลังจิตที่ทรงพลังที่สุด การอธิษฐานโดยเริ่มจากความกตัญญูทำให้จิตใจเราเปิดกว้าง รับพลังบวกได้มากขึ้น และยังช่วยให้ครอบครัวของเรามีความสุขอย่างแท้จริง ลองนึกภาพตัวเองก่อนนอน ย้อนนึกถึงสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน แม้เพียงสิ่งเล็กๆ เช่น พ่อแม่ทำอาหารให้กิน พี่น้องยิ้มให้เรา หรือแม้กระทั่งบ้านที่อบอุ่น ปล่อยใจขอบคุณสิ่งเหล่านี้ด้วยความจริงใจ ความรู้สึกขอบคุณนี้จะเป็นพลังสะท้อนกลับ ส่งผลให้เรามีความสุขและสงบใจ เรื่องเล่าสั้นๆ เช่น มีคนหนึ่งฝึกอธิษฐานด้วยความกตัญญูทุกคืน เขาจะจดบันทึกเรื่องราวดีๆ ของวันนั้นๆ แล้วกล่าวคำอธิษฐานขอบคุณ พอทำแบบนี้สักเดือน เขารู้สึกว่าครอบครัวมีความอบอุ่นมากขึ้น พี่น้องพูดคุยกันดีขึ้น และความเข้าใจซึ่งกันและกันเพิ่มขึ้น พลังของความกตัญญูทำให้ครอบครัวเกิดความร่มเย็นอย่างแท้จริง เทคนิคปฏิบัติ ก่อนอธิษฐาน ลองนึกถึง 3 สิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณในครอบครัว จากนั้นกล่าวคำอธิษฐานขอบคุณสิ่งเหล่านั้น พลังบวกจากความกตัญญูจะสะท้อนไปสู่ทุกคนในครอบครัว ข้อ 6 ฝึกสมาธิระหว่างอธิษฐาน การฝึกสมาธิระหว่างอธิษฐานช่วยให้จิตใจเรามั่นคง และสามารถส่งพลังบวกไปยังครอบครัวได้อย่างชัดเจน สมาธิทำให้เราโฟกัสที่ความตั้งใจจริง ไม่ฟุ้งซ่านไปกับความกังวลหรือปัญหาอื่น ๆ เช่น การนั่งสมาธิสั้นๆ ก่อนอธิษฐาน 5-10 นาทีทำให้เราสามารถจินตนาการภาพครอบครัวที่อบอุ่น แข็งแรงและร่มเย็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อตั้งใจเห็นภาพนั้นในใจ พลังบวกจากการอธิษฐานจะส่งไปถึงทุกคนอย่างเป็นรูปธรรม นักจิตวิทยาแนะนำว่า การฝึกสมาธิช่วยเพิ่มประสิทธิภาพคำอธิษฐานได้มากกว่า 2-3 เท่า เทคนิคง่ายๆ คือ 1. นั่งตัวตรงหลังพิงๆเล็กน้อย 2. หลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ 4 จังหวะ 3. ออกลมหายใจ 6 จังหวะ ทำซ้ำ 5-10 รอบ 4. จินตนาการภาพครอบครัวอยู่ในวงกลมแห่งแสงอบอุ่น 5. กล่าวคำอธิษฐานด้วยใจที่สงบและรัก เมื่อฝึกสมาธิเป็นประจำ การอธิษฐานของเราจะเต็มไปด้วยพลัง ความรัก และความเข้าใจ สิ่งนี้จะสะท้อนให้ครอบครัวรู้สึกถึงความอบอุ่น ร่มเย็น และความโชคดี ข้อ 7 อธิษฐานด้วยคำพูดเชิงบวก คำพูดมีพลังมหาศาล สามารถสร้างหรือทำลายความรู้สึกได้ แม้แต่กับตัวเราเอง การอธิษฐานด้วยคำพูดเชิงบวก เป็นการส่งพลังบวก และแรงสนับสนุนไปอย่างครอบครัวอย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่น แทนที่จะพูดว่า ขออย่าให้ครอบครัวเจอปัญหา ซึ่งใช้คำปฏิเสธ และพลังลบแฝงอยู่ ลองเปลี่ยนเป็นคำพูดเชิงบวก เช่น ขอให้ครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข และร่มเย็น การกล่าวด้วยคำพูดเชิงบวก ช่วยให้จิตใต้สำนึกของเรารับข้อความนี้ และสามารถสะท้อนพลังไปสู่ครอบครัวได้ เรื่องเล่าสั้นๆ เช่น มีแม่บ้านคนหนึ่งฝึกอธิษฐานให้ครอบครัวทุกคืนด้วยคำพูดเชิงบวก เช่น ขอให้บ้านเราเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความเข้าใจ หลังจากเดือนแรก ครอบครัวเริ่มสังเกตเห็นบรรยากาศที่อบอุ่นขึ้น
การพูดคำดีๆ เป็นเหมือนการปลูกเมล็ดพันธุ์ความสุขในใจของทุกคน เทคนิคปฏิบัติ ก่อนอธิษฐาน คิดคำพูดเชิงบวก 3-5 ข้อที่ต้องการให้เกิดขึ้นกับครอบครัว พูดหรือคิดคำเหล่านั้นอย่างชัดเจนและเต็มใจ จินตนาการว่าแต่ละคำพูดกลายเป็นพลังแสงสว่างที่ล้อมรอบครอบครัว ข้อ 8 ทำสมาธิภาพอนาคตที่ดี การสร้างภาพอนาคตเชิงบวกในใจ คือหนึ่งในเทคนิคจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุดในการอธิษฐาน เมื่อเรานึกภาพครอบครัวที่มีความสุข แข็งแรง และโชคดี ความตั้งใจนั้นจะช่วยดึงพลังบวกเข้ามาในปัจจุบัน ตัวอย่างง่ายๆ คือ ลองจินตนาการว่าครอบครัวของเรากำลังนั่งร่วมโต๊ะอาหารเย็นด้วยรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะเต็มบ้านหรือกำลังเดินเล่นในสวนด้วยความสงบและอบอุ่น การสร้างภาพในใจนี้ช่วยให้จิตใจของเรารู้สึกสงบ และพร้อมส่งพลังบวกไปยังทุกคน นักจิตวิทยาเรียกเทคนิคนี้ว่าการสร้างภาพเชิงบวก หรือ visualization ซึ่งช่วยกระตุ้นสมองให้รับรู้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นจริง แม้ยังไม่เกิดขึ้นในโลกความเป็นจริง พลังของจิตใจสามารถดึงความเป็นจริงใกล้เคียงกับภาพที่เราสร้างขึ้น เทคนิคปฏิบัติ 1. นั่งสงบ สูดลมหายใจลึกๆ 2. จินตนาการภาพครอบครัวในสถานการณ์ที่อบอุ่นและมีความสุข 3. ใส่รายละเอียดให้ชัดเจน เช่น สีสัน เสียง กลิ่น หรืออารมณ์ 4. รู้สึกถึงความสุข ความสงบ และความรักเต็มใจ 5. กล่าวคำอธิษฐานเชื่อมโยงภาพนั้นเข้ากับความตั้งใจให้ครอบครัวร่มเย็นและโชคดี เมื่อทำบ่อยๆ เทคนิคนี้จะช่วยให้ครอบครัวค่อยๆ สร้างพลังบวก สื่อสารด้วยความเข้าใจ และนำโชคดีเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ
ข้อ 9 รักษาความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตประจำวัน การอธิษฐานเพียงอย่างเดียวไม่สามารถสร้างความร่มเย็นและโชคดีได้ หากเราไม่ลงมือสร้างบรรยากาศที่ดีในชีวิตประจำวัน ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสมาชิกในครอบครัว เป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างพลังบวก ตัวอย่างเช่น พ่อแม่ที่พูดจาอ่อนโยนต่อกัน แม้เพียงคำพูดสั้นๆ ขอบคุณนะ หรือฉันรักคุณ ก็ช่วยสร้างความอบอุ่นภายในบ้านได้ การแสดงความห่วงใยอย่างสม่ำเสมอทำให้จิตใจของทุกคนสงบและเปิดรับสิ่งดีๆ นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า ความร่มเย็นจากการกระทำ พลังบวกที่เกิดจากการกระทำในชีวิตประจำวัน จะเสริมการอธิษฐานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่น การช่วยงานบ้าน การรับฟังปัญหากัน การให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานของความสุขและโชคดีในครอบครัว เทคนิคปฏิบัติ พูดคำขอบคุณและชื่นชมสมาชิกในครอบครัวทุกวัน ฟังและเข้าใจปัญหาของกันและกันโดยไม่ตัดสิน ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างตั้งใจ เช่น ทานข้าวพร้อมกัน หรือเดินเล่น สังเกตความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่เกิดขึ้นในบรรยากาศของบ้าน เมื่อทุกคนในครอบครัวรักษาความสัมพันธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง การอธิษฐานของเราจะถูกเติมเต็มด้วยพลังบวกจากชีวิตจริง ทำให้ความร่มเย็นและโชคดีเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ข้อ 10 ให้สิ่งดีๆ ด้วยการกระทำ การอธิษฐานไม่ใช่เพียงการพูด แต่รวมถึงการกระทำความดีในชีวิตประจำวัน การทำสิ่งดีๆ จะช่วยเสริมพลังคำอธิษฐานให้ชัดเจนและเข้มแข็งยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น การแบ่งปันอาหารกับเพื่อนบ้าน การช่วยเหลือคนยากไร้ หรือแม้แต่การยิ้มและพูดคำสุภาพกับคนรอบตัว กระทำเล็กๆ เหล่านี้สะท้อนถึงความปรารถนาดีและความรัก ทำให้พลังบวกไหลกลับมาที่ครอบครัวของเรา มีเรื่องเล่าสั้นๆ เช่น มีครอบครัวหนึ่งทำบุญเล็กๆ ทุกสัปดาห์ เช่น ซื้อข้าวสารแจกคนยากไร้ หลังจากทำไป 3 เดือน ครอบครัวเริ่มสังเกตเห็นสิ่งดีๆ เกิดขึ้นรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในบ้าน โชคดีเรื่องงานและสุขภาพที่แข็งแรง สิ่งดีๆ ที่เราให้ไปจะกลับมาสร้างโชคดีและความร่มเย็นให้ครอบครัว เทคนิคปฏิบัติ เลือกการกระทำดีๆ 1-2 อย่างต่อสัปดาห์ และทำอย่างตั้งใจ เชื่อมโยงการกระทำดีนั้นกับคำอธิษฐาน เช่น ขอให้การกระทำนี้ช่วยสร้างความสุขและโชคดีให้ครอบครัวของเรา สังเกตผลลัพธ์และความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่เกิดขึ้น เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นในพลังของความดี เมื่อเราทำสิ่งดีๆ ด้วยใจบริสุทธิ์ การอธิษฐานจะเต็มไปด้วยพลัง ความรักและความปรารถนาดีที่แท้จริงจะส่งไปยังครอบครัวทำให้ทุกคนมีความร่มเย็นและโชคดี
ข้อ 11 ฝึกความอดทนและการให้อภัยในครอบครัว ครอบครัวคือสถานที่ที่เราเจอทั้งความรักและความท้าทาย การอธิษฐานให้ครอบครัวมีความร่มเย็นและโชคดีจำเป็นต้องมาพร้อมกับความอดทนและการให้อภัย เพราะทุกคนต่างมีข้อดีและข้อเสีย เมื่อเกิดความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิด ความโกรธและความอคติจะขัดขวางพลังบวก ตัวอย่างเช่น พี่น้องทะเลาะกันเรื่องเล็กๆ หากเราอธิษฐานแต่ไม่ให้อภัยหรืออดทน ความร่มเย็นก็จะเกิดขึ้นได้ยาก แต่ถ้าเราใจเย็น เปิดใจให้อภัย และยังคงอธิษฐานด้วยความรัก ความร่มเย็นจะค่อยๆ กลับมา นักจิตวิทยาแนะนำว่า การให้อภัยไม่ใช่เพียงเพื่อคนอื่น แต่เพื่อใจของเราเอง การปล่อยวางความโกรธ ความไม่พอใจ จะช่วยให้จิตใจของเราสงบ และพลังบวกจากการอธิษฐานไหลเข้าครอบครัวได้ง่ายขึ้น เทคนิคปฏิบัติ เมื่อเกิดความขัดแย้งให้หายใจลึกๆ นับ 1 ถึง 10 ก่อนพูดหรือโต้ตอบ พูดกับตัวเองว่า ฉันพร้อมให้อภัยและส่งความรักไปอย่างครอบครัว นึกถึงภาพครอบครัวที่อบอุ่น หลังจากให้อภัย ความร่มเย็นและความสุขจะค่อยๆ กลับมา ข้อ 12 สร้างกิจวัตรแห่งการอธิษฐานและความรัก ความสม่ำเสมอเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างพลังบวก การอธิษฐานแบบครั้งคราวอาจไม่เพียงพอ การสร้างกิจวัตรประจำวันจะช่วยให้ครอบครัวได้รับพลังบวกอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่น การอธิษฐานก่อนนอนทุกคืน หรือก่อนทานข้าวร่วมกัน การกล่าวคำขอบคุณและอธิษฐานแบบสั้นๆ เป็นประจำ จะทำให้ครอบครัวค่อยๆ รู้สึกถึงความรัก ความเข้าใจ และความร่มเย็นอย่างเป็นธรรมชาติ เรื่องเล่าสั้นๆ เช่น ครอบครัวหนึ่ง ตั้งเวลาทุกคืนให้ทุกคนพูดคำขอบคุณและอธิษฐานร่วมกัน แค่เพียง 5-10 นาทีต่อวัน หลังจาก1เดือน ครอบครัวสังเกตได้ว่าบรรยากาศในบ้านเปลี่ยนไป สมาชิกมีความสุขและเข้าใจกันมากขึ้น และโชคดีเรื่องเล็กๆ ก็เริ่มเกิดขึ้น เทคนิคปฏิบัติ กำหนดเวลาประจำวัน เช่น ก่อนนอน หรือก่อนอาหารเย็น ให้สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วม แม้เพียงคำสั้นๆ หรือรอยยิ้ม จดบันทึกความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เช่น ความสัมพันธ์ดีขึ้น หรือเรื่องดีๆ ที่เกิดขึ้นในบ้าน สร้างสัญลักษณ์เตือนความจำ เช่น จุดเทียน หรือวางดอกไม้บนโต๊ะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการอธิษฐานและความรัก การสร้างกิจวัตรเช่นนี้ ไม่เพียงทำให้คำอธิษฐานมีพลัง แต่ยังสร้างรากฐานของครอบครัวที่อบอุ่น ร่มเย็น และโชคดีอย่างยั่งยืน
ข้อ 13 ปลูกฝังความรักและความห่วงใยทุกวัน การอธิษฐานเพื่อครอบครัวมีความร่มเย็นและโชคดี ไม่เพียงแค่พูดคำหวังดี แต่ต้องปลูกฝังความรักและความห่วงใยในทุกวัน พลังจากความรักและความห่วงใย เป็นแรงขับที่ทำให้ครอบครัวแข็งแรง และสัมพันธ์ใกล้ชิด ตัวอย่างเช่น การถามไถ่เรื่องงาน หรือเรื่องเรียนของพี่น้อง การเตือนให้พ่อแม่ดูแลสุขภาพ หรือการช่วยงานบ้านอย่างตั้งใจ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้สะท้อนถึงความรักและความเอาใจใส่ เมื่อเราฝึกทำซ้ำๆ ความสัมพันธ์ในครอบครัวจะเต็มไปด้วยความเข้าใจ ความอบอุ่น และความร่มเย็น นักจิตวิทยาเรียกพฤติกรรมเช่นนี้ว่า การสื่อสารด้วยความรัก การแสดงออกเชิงบวกต่อครอบครัว เป็นสิ่งที่ช่วยเสริมพลังคำอธิษฐาน และช่วยให้ครอบครัวเปิดใจรับโชคดี และความสุข เทคนิคปฏิบัติ ทุกวันตั้งใจทำสิ่งดีๆ อย่างน้อย 1-2 อย่าง ให้กับสมาชิกในครอบครัว พูดคำพูดเชิงบวก เช่น ฉันห่วงใยคุณนะ หรือ ฉันดีใจที่คุณอยู่กับครอบครัวเรา สังเกตและจดจำผลลัพธ์เล็กๆ ที่เกิดขึ้น เพื่อสร้างแรงบันดาลใจต่อเนื่อง ข้อ 14 สื่อสารความปรารถนาดีอย่างจริงใจ คำพูดที่จริงใจมีพลังมากกว่าคำพูดทั่วไป การสื่อสารความปรารถนาดี ด้วยใจจริง ช่วยให้คำอธิษฐานของเรา มีพลังและสามารถส่งต่อไปยังครอบครัวได้ชัดเจน ตัวอย่างเช่น การบอกพ่อแม่ว่า ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขทุกวัน หรือบอกพี่น้องว่า ขอให้เธอเจอสิ่งดีๆ ในชีวิต การพูดด้วยความตั้งใจจริงทำให้ครอบครัวรู้สึกถึงความอบอุ่น และความรัก นักจิตวิทยาอธิบายว่า การสื่อสารเชิงบวกและจริงใจ ช่วยเพิ่มความร่มเย็นในครอบครัวได้มากกว่า 50%เพราะมันสร้างความเชื่อใจ และความเข้าใจซึ่งกันและกัน เทคนิคปฏิบัติ ก่อนพูดให้รู้สึกถึงความรักและปรารถนาดีอย่างแท้จริง สังเกตอารมณ์และเสียงของเรา ให้ส่งพลังบวกผ่านน้ำเสียงและคำพูด ฝึกบอกคำดีๆ กับสมาชิกในครอบครัวทุกวัน แม้เพียงคำสั้นๆ เช่น ฉันรักคุณ หรือขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี การสื่อสารด้วยความจริงใจนี้ ไม่เพียงเพิ่มพลังคำอธิษฐาน แต่ยังสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรง ร่มเย็น และโชคดีให้กับครอบครัวอย่างยั่งยืน
ข้อ 15 สรุปและอธิษฐานด้วยความเชื่อมั่นและความรักเต็มหัวใจ ข้อสุดท้ายคือการอธิษฐานด้วยความเชื่อมั่นและความรักเต็มหัวใจ การอธิษฐานที่มาจากใจที่สงบ มั่นคง และเต็มไปด้วยความรัก เป็นการส่งพลังบวกสูงสุดไปยังครอบครัว ลองจินตนาการว่าคุณกำลังถือแสงแห่งความรักและความปรารถนาดีไว้ในมือ แล้วค่อยๆส่งไปยังพ่อ แม่ พี่น้อง หรือสมาชิกทุกคนในครอบครัว ด้วยความเชื่อมั่นว่า แสงนั้นจะสร้างความสุข ความร่มเย็น และโชคดีให้กับทุกคน การอธิษฐานแบบนี้ไม่เพียงสร้างพลังในปัจจุบัน แต่ยังสร้างรากฐานแห่งโชคดี และความสัมพันธ์ที่แข็งแรงในอนาคต เรื่องเล่าสั้นๆ เช่น มีครอบครัวหนึ่ง ฝึกอธิษฐานทุกคืน ด้วยความเชื่อมั่นเต็มใจ พวกเขาไม่ได้เพียงพูดคำหวังดี แต่จินตนาการถึงภาพครอบครัวอบอุ่นทุกคืน หลังจากหลายเดือน พวกเขาสังเกตเห็นว่าบรรยากาศในบ้านเปลี่ยนไป สมาชิกพูดคุยกันดีขึ้น มีความอดทนและให้อภัยต่อกันมากขึ้น เรื่องดีๆ เช่น โชคเรื่องงาน การเรียน สุขภาพแข็งแรง เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง พลังจากความเชื่อมั่นและความรักนั้น สะท้อนกลับมาอย่างชัดเจน เทคนิคปฏิบัติ 1. จัดสถานที่ให้สงบเงียบก่อนอธิษฐาน 2. นั่งตัวตรง หลับตา สูดลมหายใจลึกๆ 3. จินตนาการภาพครอบครัวในบรรยากาศอบอุ่น แข็งแรง และร่มเย็น 4. กล่าวคำอธิษฐานด้วยความรักเต็มหัวใจ เชื่อมั่นว่าคำอธิษฐานนั้นส่งผลถึงครอบครัว
5. ฝึกทำซ้ำทุกวันอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างกิจวัตรแห่งความรักและพลังบวก เมื่อเราอธิษฐานด้วยความเชื่อมั่นและความรักเต็มหัวใจ พลังบวกจะกระจายไปทั่วครอบครัวทำให้ครอบครัวของเรามีความร่มเย็น ความสุข และโชคดีอย่างแท้จริง การอธิษฐานให้ครอบครัวมีความร่มเย็นและโชคดี ไม่ใช่เพียงการกล่าวคำหวังดี แต่เป็นการสร้างพลังบวกจากใจสู่ใจ ผ่านความตั้งใจ ความรัก ความกตัญญู และความเชื่อมั่น เริ่มจากการนั่งสงบ และใช้เวลาในความเงียบสงบ เพื่อให้จิตใจพร้อมรับพลัง จากนั้นนึกถึงครอบครัวแบบองค์รวม ไม่แบ่งแยกใคร ให้พลังคำอธิษฐานไหลเวียนไปทุกคน ด้วยความรักและความปรารถนาดี การอธิษฐานที่มีประสิทธิภาพเกิดขึ้นจากความกตัญญูและสมาธิ ฝึกขอบคุณสิ่งเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน เช่น รอยยิ้ม การช่วยเหลือ หรือความอบอุ่นที่เกิดขึ้น พร้อมจินตนาการภาพอนาคตที่ดีของครอบครัว เพื่อดึงพลังบวกเข้ามาในปัจจุบัน การอธิษฐานควรใช้คำพูดเชิงบวก และสื่อสารด้วยความจริงใจทุกครั้ง ความสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันก็สำคัญ การรักษาความสัมพันธ์ที่ดี ฝึกความอดทนและให้อภัยกัน รวมถึงทำกิจกรรมเล็กๆด้วยความรัก เช่น พูดคำขอบคุณ ช่วยเหลือกัน ทำบุญ หรือการแสดงความห่วงใย จะช่วยเสริมพลังคำอธิษฐานให้ชัดเจนยิ่งขึ้น การอธิษฐานจึงไม่ใช่เรื่องว่างเปล่า แต่เป็นการส่งต่อความรัก ความเข้าใจ และพลังบวกไปยังสมาชิกทุกคน สุดท้าย การอธิษฐานควรทำด้วยความเชื่อมั่นเต็มใจ และใจที่รักครอบครัวอย่างแท้จริง จินตนาการภาพครอบครัวอบอุ่น แข็งแรง และมีความสุขเต็มบ้าน เมื่อเราทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจ พลังบวกจะสะท้อนกลับทำให้ครอบครัวได้รับความร่มเย็น ความสุข และโชคดีอย่างแท้จริงทุกวัน การอธิษฐานแบบนี้ไม่เพียงทำให้ครอบครัวมีความสุขในปัจจุบัน แต่ยังสร้างรากฐานแห่งโชคดี และความสัมพันธ์ที่แข็งแรงในอนาคต การอธิษฐานที่เต็มไปด้วยความรัก ความกตัญญู และความเชื่อมั่นนั้น จึงเป็นพลังมหัศจรรย์ที่ทำให้ครอบครัวของเราร่มเย็น ปลอดภัย และโชคดีอย่างยั่งยืน